กับวันดีๆนะครับ มาสร้าง map เล่นกันนะ สร้าง map เฉยๆนี่แหละครับ สร้าง map มาเล่นคนเดียว ขอให้มันผ่าน เกมนี้ชาตินี้ก็ไม่ผ่าน ชุบ นะไม่เหยียบตรงกลางแผ่น ไม่ออก map อื่นนะ นี่คือด่าน tower แปลว่า tower แปลว่า tower ไง ป้อมหรือเปล่าด่านป้อมเปล่า ชุบปึ๊บ100เต็ม ผู้มีพลังเต็มร้อยไว้ ชาตินี้ต้องผ่านให้ได้ ตอนนั้นมาถึง นี่ล่าสุด90เฮ้ย60เว้ย ถึงด้านอื่นอยู่แต่ไม่รอด ฝับเนี่ยด่านเนี้ย ด่านสุดท้าย เด้ง ชุบ แต่รู้ยังก็ไม่รอด70ตอนนั้นเหลือ30ไง ไม่รอดอยู่แล้วล่ะเหลือ30 3ชีวิต ตอนนั้นชีวิตเดียวนี่ไปไกลนะ เฮ้ย รู้วิธีเขียนแล้วเว้ย เฮ้ย ตุ๊บเอา อีก2ชีวิต โดดโดดโดด โอ้ย ทำไงดีล่ะทีนี้ เลยไปเริ่มใหม่ มาวิ่งวิ่งวิ่ง ขึ้นมาโดด90 80นี่รีบูทแมป ไม่รอด เอากำ70เหลือ70ไม่ผ่านไปแบบอื่นไหมเนี่ย70ขอบกูเอกราชหน่อย อย่างน้อยก็ไม่ รีบ ตกตายอะ งานนี้เละ เลิก ชาติหน้าก็ไม่มีของพ่อ เสียงโฆษณาไม่มากเลย มาเล่นกันต่อ USA USA มาแล้ว ก็ช่าง ก็ช่างมัน มา นิจา มันจะเหมือนนินจาปะ สำหรับคุณจะไม่เห็นนะครับว่าหน้าจอเละครับ ฟังเสียงครับ ขูดกับหน้าจอนะเนี่ย นี่ก็แฟนเฟรดดี้ มัน 1 บวก 1 เท่ากับ 2 ตกลง ได้เลยเว้ย ไม่คิดไม่ฝันมาก่อน ครับ แต่สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ